บ้านบ้านเราเนาะมันบ่ได้มีอิหยังให้เลือกให้กินหลายเดะจ้ะ คือจั่งแม่แกงหน่อไม้ เอ้ย แกงเห็ดเผาะจั่งซี้ เต็มที่ก็ถ้ามีไข่ติดบ้านจั่งซี้ก็ต้มไข่ทอดไข่เนาะ คันมื้อคาบใดบ่มีไข่จั่งซี้ก็ เออ ก็ต้องกิน แกงเห็ดเผาะ บ่ บ่มักเลยจ้ะ จำได้ว่าเจ้าของบ่มักเลย ก็สิจ้ำน้ำอิหยังซี้นะ ก็กินได้ หวัดดีจ้า มาอีกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้ว กับเมนูเดิมๆ เมนูเก่า ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว หมกหน่อไม้เหลือจากมื้อนั้นจ้ะ ขาดบ่ได้ อืม โอ้ มันขาดบ่ได้เนาะจ้ะ ของมักเนาะ อืม ตำบักหุ่งหัวหอยจ้ะ อืม หมกหน่อไม้มื้อนั้นล่ะ เฮ็ดให้ลูกสาวจ้ะ หมกหน่อไม้หมู่บ้าน อืม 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 แซ่บ อืม โอ้ย หน่อไม้ อืม อืม เป็นโตเลย หน่อไม้ แซ่บ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ สดร้อนร้อนเนาะ ทุกคน เมนูโปรด เมนูตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ พี่น้อง อยู่บ้านจะมี เอ่อ หลังบ้านน่ะจ้ะ จะมีพวก กอหน่อไม้ ที่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้เนาะ อ้อมหลังบ้าน อ้อมที่หลังบ้านเราน่ะ นั่นล่ะ มันก็เลยแบบ เป็นเมนูประ ประจำบ้าน เลย มันแบบ ตำบักหุ่ง ก็ต้องมีแกงหน่อไม้ เนาะ วิถี ชีวิต บ้านเจี๊ยบอะนะ กินแบบนี้จ้ะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ อาหารตามฤดูกาล แซ่บเดะล่ะพี่น้อง คันว่าบ่มักเนาะ ว่ากินเพราะความจำเป็นแต่น้อยน้อย เออ มักเดะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ แต่ว่าสิ่งที่บ่มักอะ อาหารประจำ ฤดูกาล ของบ้านเราเนาะ ก็คือ พวก เอ่อ พวกแกงเห็ด แฮ่งเห็ดเผาะนี่แฮ่งบ่มักเลยจำได้ว่า ถ้าฮอดยามเห็ดเผาะยามใด ถ้าไปเก็บเห็ดเผาะ มักเก็บเดะจ้า แต่บ่มักกินเนาะ ด้วยความที่เราเป็นเด็กน้อยนำหรือว่า แต่ตอนนี้กินได้ก็บ่ได้ถือว่ามักจ้ะ อืม ด้วยความแบบ บ้าน บ้านเราเนาะมันบ่ได้มีอิหยังให้เลือกให้กินหลายเดะจ้ะ คือจั่งแม่แกงหน่อไม้ เอ๊ย แกงเห็ดเผาะจั่งซี้ เต็มที่ก็ ถ้ามีไข่ติดบ้านจั่งซี้ก็ต้มไข่ทอดไข่เนาะ คันมื้อคาบใดบ่มีไข่จั่งซี้ก็ เออ ก็ต้องกิน แกงเห็ดเผาะ บ่ บ่มักเลยจ้ะ จำได้ว่าเจ้าของบ่มักเลย ก็สิจ้ำน้ำอิหยังจั่งซี้นะ ก็กินได้ แต่ว่าพอแต่ใหญ่มา ใหญ่มาก็บ่ได้มักคือเก่า จนแบบ อืม อายุหลายขึ้นในช่วงนี้ก็ ก็กินได้ แต่ให้ซื้อกินก็ ก็บ่ได้มักถึงกับต้องซื้อกินน่ะจ้ะ เห็ดเผาะ อ๋อ โอ๊ย อิ่ม ตอนนี้ลูก มื้อนี้ลูกสาวบอกว่าแม่ ตำส้มตำให้ด้วยนะวันนี้ เขาสิกินนำ อั่น หมกหน่อไม้ ก็เลยตำเผื่อเขานำจ้ะ อเมริกาโน่ส้ม โอ๊ย อิ่มจ้ะพี่น้อง คือเก่าจ้ะ ถ้ากินบ่สุภาพหรือมูมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนำนะจ้า บ๊ายบาย